สิงทุกคน
เออ
ก็ลำพังก็ไปสี่แล้วอะ
อ่ะ อ่ะ ตอนนี้เราจะขึ้นที่พักแล้ว
ที่พักเรา
ขึ้นทางนี้ นี่
บ้านพักประกายดาวแล้วก็
ใช่ไง
พี่บอกละอองดาวอะ
ละอองดาวลานกลางเต็นท์ละอองดาว
อ๋อเหรอ ช่วย เก็บ ชิด
โอ้มันเปลี่ยนไปเยอะมากอะนี่เห็นไหมป้ายผาหัวสิง
นะ ขนาดป้ายยังเปลี่ยนอะ
อืมโอ้ตอนนั้นตอนที่เรามาตอนนั้นอันนี้ยังสร้างอยู่เลย
ใช่ใช่ยังไม่มี อันนี้ไหนอะเราต้องขึ้นทางนี้หรือทางนู้น
ไหนไว้
ไม่รู้อะ
ทางนี้
นี่เหรอ
นี่ไง ภูฟ้าเพียงดินสามไงอ่ะ
อ๋อเหรอไม่รู้
แคมป์วิวมั้งเออมั้งเอ๊ะทางนี้มั้ง
ไม่รู้
จำไม่ได้เหมือนกันนะ
จำไม่ได้อ่ะตรงไปก่อน ตรงเส้นนี้ไปก่อน
น่าจะใช่ทางนี้แหละ
อ๋อเหรอโอเค
ดูข้างทางเดี๋ยววิวอ่ะ ดูวิวข้างทาง เป็นไง
ไม่ค่อยเห็น ต้นไม้บัง
โอ้หมอก
โหไม่เห็นข้างล่างเลยข้างล่างเป็นถนนนะทุกคน
อืม
แต่มันไม่เห็นแล้วอะ ตรงนี้ แคมป์วิวหมอกนี่ก็สวยนะเนี่ย
อื
อ้าว
ม
ลานปูนเรา
ตกใจ
เป็นน็อกดาวน์ไปแล้ว
โอ้ ใช่เหรอ
ใช่ ใช่
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ใช่ เอ๊ะ หรือไม่ใช่วะ อ่ะขับไปก่อนไม่แน่ใจแต่คิดว่าใช่
เออ
ลานปูนเนี่ยเป็นน็อกดาวน์ไปแล้ว
เออใช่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 นี่ห้องน้ำตรงนี้ที่เคย
ใช่ เออใช่
ชื่อไอดอย
เออ เป็นน็อกดาวน์ไปแล้ว
ใครจะมาก็
ตามมาได้
ตามมาได้เลยนะจ๊ะ
นี่ค่ะ
ข้างบนนี้ก็มีนี่เห็นว่ามี โอ้ยนี่มีร้านข้าวด้วยเกิดใหม่นี่
นี่เอออุ้ยร้านอาหารจริงๆเขาเป็นร้านของชำอยู่แล้วตรงเนี้ย
ใช่
แต่ว่าเขาปรับปรุงใหม่สวยเลยอุ้ย
ลืม
โยกนิดหน่อย
ลืมโทษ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 
เล็กน้อยถึงปานกลาง อุ้ยข้างบนมีคาเฟ่
อื
โอ
มมีคาเฟ่แล้ว
้
นี่
มีคาเฟ่แล้ว พักปะโทรศัพท์เราอะพักพักค่ะ พักเนาะ
เห็นห้องโน้ตยัง
เห็นแล้วนั่นไง
อืม
โอ้ ทางลง อุ้ยทำไมรถเราได้ไหม ได้ให้เขาลงไปก่อน เราจะอยู่ตรงไหนอะ เราอยู่สองข้างฝั่งเลยเหรอ ไม่ได้มั้งมันเป็นทาง
อะไรอะ
ตรงนั้นอะได้เหรอ
อะไรวะได้เหรอคือ
ไม่หมายถึงว่ารถเราจะไปจอดตรงไหน ชุกชากชุกชาก
หมดเลยเป็นไงโน้ต ไม่งั้นก็ได้อยู่ข้างบนนู่นกันไปแล้ว
สวัสดีค่ะ อ้าวคันนั้นก็ด้วยเหรอ เราต้องอยู่ตรงไหนอะ พี่โน้ตจะให้เราอยู่ตรงไหนอะ โอ
ก็แล้วแต่เราอยู่นี่ดีกว่าตรงดิ
้ อ่ะตรงนี้เลย เฮ้ย ที่อ๋อมันไม่ได้ใช่ไหม
อะไร
อ่ะเดี๋ยวพักสักครู่
ฮะ ถึงแล้ว
เราจะจอดเนี่ย ว้าวว้าว
เล็งก่อน เฮ้ยเสียดายข้างบนเนาะ